คนสงสัยมานานดาราคู่นี้เลิกกันหรอ ล่าสุดฝ่ายชายบอกแล้วว่าเป็นคู่รักที่ถูกสงสัยว่ายังรักกันดีอยู่หรือเปล่าระหว่างนักแสดงหนุ่มชื่อดังแบงค์-อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์และหวานใจสกุลกัญญาภัคพงศักดิ์หลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่ของพวกเขาเท่าไหร่ในโซเชียลล่าสุดหนุ่มแบงค์ได้เปิดใจผ่านสื่อแล้วค่ะโดยบอกว่ายืนยันว่าความรักตอนนี้กับแฟนสาวสกุลยังคบหาดูใจกันอยู่ที่หลายคนสงสัยความหวานหายไปจากอินสตาแกรมยอมรับมีคนถามมาเยอะมากก็เริ่มมาจากช่วงโควิดและต่างคนต่างทำงานด้วยคู่ของตนมีทะเลาะกันบ้างเป็นความบันเทิงหวานบ้างขมบ้างและตนก็เป็นคนน้อยใจมากกว่าเวลาฝ่ายหญิงไม่มีเวลาให้